โอเควันนี้ก็อยู่กับช่อง WinEasy CH นะครับ ก็ย่อมาจากนวีโตนั่นแหละ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกม Bloxfruit กับ ID เวลID ไก่ตันของผมนะครับนะ เป็น ID ไก่ตันผลมังกร แล้วก็มีดาบสามดาบนะ แต่ไม่ได้เป็นทิโป้มันก็เป็นมีแบบวันโด แรดดิซุยอะไรเงี้ย วันนี้ผมก็จะไปโลก3กันนะครับ จริงจริง ID เนี้ยมันยังไม่เคยไปโลก3เลย เพราะว่ามันไปไม่ได้มั้ง
เอ้า
น่าจะอะไรสักอย่างเนี้ยมันเลยไปไม่ได้
พี่ได้เป็นเผ่าพิษ
โอเควีเดี๋ยวผมรอวีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตีโดฟาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งอะครับ ที่แบบทำให้เราต้องแบบไปตีโดฟาก่อนมันถึงจะไปโลก3ได้ไม่รู้ทำไมเกมเมอร์โรบอทมันบอกมาหมายถึง NPC ที่ตรงนั้นนะครับนะ เดี๋ยวเรารอโอเคเดี๋ยวเรารอ9แล้วก็ V นะครับ ที่จะพาผมไปตีนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเวล 2,100 max ก็เป็นไก่ตันอะเนาะก็คือแบบถึงแม้ว่าร่างกายจะเก่งแต่สมองมึงไม่มีอะเนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวรอวีเอามาตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะให้วี test แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ re stat เป็นสายผลก่อนนะ ตอนนี้ผมเป็นสายดาบเนาะก็มีโค้ดแล้วเนาะ เอ้าหรือว่าใช้ไปแล้วเหรอ invalid ใช้ไม่ได้แล้วนี่แต่อันนี้ยังใช้ได้อยู่พี่จำได้ พี่ยังไม่เคยใช้อันนี้เลย โอเค ผมจะ re stat โอเคเรียบร้อย มา re stat กันดีกว่า ต้องเอาเป็นเท่าไหร่นะไอ้เก้า2099ใช่ไหมไอ้เก้า2099เนาะโอ้ defense แล้วก็ Blox Fruit เฮ้ย เปลี่ยน เอ้ย อ่ะ trade ก็ได้มา มาเลย ไอ้เก้ามึงเปลี่ยนมึงออกไปได้เลย เดี๋ยวไปรอบหน้า เดี๋ยวกู trade กับวีให้เรียบร้อยก่อน มา โอเค trade ละ ได้ผล1 ล้านมาแล้วครับ จะได้ไปสู้กับดูฟ้า ไป เดี๋ยวเราตามไปก้าวไปดีกว่านะครับ โอเค ตีเลยไหม ตีเลยนะวี
เทพ
มา เดี๋ยวไอ้เก้า
อาคิแปลงร่าง
เฮ้ย ไม่ได้ถือมา ต้องถือมาด้วยปะ
ถือมันที่
<laughs>
เอ้า
เฮ้ย ไม่รู้นะไก่ตันที่แท้จริงไม่รู้ครับ ไก่ตันที่แท้จริงต้องโง่ มา เดี๋ยวไปถือผลก่อน อย่าตายระหว่างเดินแล้วกันมึง โอ้ มีคนมาแล้วโว้ย
อิเลียแต่ไปสายฝนเหรอ
เออ ใช่ ไม่งั้นมันตีไม่ได้ อ่ะ มาละ ไปไป เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเลย วีทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ไปแลกก่อนสิ
อ๋อไม่ถึงไอเนี่ยเหรอ
เออ
Trevor Talk อ่าฮะอ่าฮะอ่าอ้าวเนี่ยได้แล้ว อ๋อ
ไป
ต้องอันนี้เนาะ เข้าไปปึ๊บ มาแล้วจ้าสวัสดี เอ้ยอย่า อันนี้วีนะครับ ยังไม่ได้ add friend ด้วย เอาจริงๆ
ตายละมันตายละ
เฮ้ย ไปได้ยังอะแต่ทำไมมันไม่มีค่า EP ขึ้นให้ไปเลย เดี๋ยวบอกว่าพินไปไม่ได้
โอ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตีโดฟากันก่อนเลยแล้วกันเพราะมันเป็น quest สุดท้ายละเอ้ยไม่เกือบ quest สุดท้ายแต่ นะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนเอา ID หลักที่มี Robux เยอะ มาใส่เลย <laughs> ฉลาดไหมล่ะกูนี่กดจอย จอยตาม ID ไก่ตันเข้าไปแล้วก็แค่เข้าไปซื้อเดี๋ยวผมจะโชว์มายากลให้ดูอีกแป๊บนึงมันก็จะออกมาแล้วคิดไปถึงเอ้ยมาแล้วเด็กชายวินซิตี้ไทยแลนด์ V1 เฮ้ยก้าวมึงดูดิเขาเข้ามาแล้วอ่ะ คนดังเข้ามาเว้ย เขามาเร็วเดี๋ยวเขาจะมาโชว์มายากลให้ดู เดี๋ยวผมจะเสกกันได้แล้วมายากลมายากลมายากล เฮ้ยมันมาเร็วมันมาเร็วมันมาได้ไงก็ไม่รู้ไอ้เก้า โอเคเท่านี้ ปอยปอยปอย
ว่าให้มันดีดีกว่า
ฝึกไงก้าวฝึกตีบอสอ่ะ โป้ง แปลงร่างปูเอ้าเอ้าไอ้ก้าวกูโดนบีบ เอาดูไฟอยู่นู่นโป้ย อยู่ไหนวะไอ้เก้าโดไฟอยู่นู่น เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างเหรอมันเป็นอเวกเหรอ ไป ไปไปอุ้ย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 มันบินมาเว้ย ไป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 รี่เรียบร้อย ไป โอเคท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาไอ้ V1 ออกจากเซิร์ฟก่อนเดี๋ยวเราไปที่ ไปดูไปตีบอสแอดมินกันเลยดีกว่า มาละกว่ากูจะได้มา จริงๆอ่ะ puzzle มันมีเยอะมากแต่ผมอยากอธิบายนะแต่มันยาวเกินไปก็เลยไม่อยากไอ้ก้าวมานี่มาเกาะ โคลอสเซียมมาส่งกู โอ <laughs> เคงั้นได้เวลาที่จะไปแล้ว พร้อมหรือยังเด็กชายวิน ไปเลยกูไม่รอละกูกดละไปไปไปไม่สนใจเรื่อง ไหนว่าบอสแอดมินที่เขาว่าโหดกันอะ นี่เหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะมัน warp ได้ปะวะ เฮ้ยโอ้โหลิฟอินด้าลิฟอินด้ามึง แอดมินใช่ไหม ทำไมต้องทำให้มันฟาร์มยากด้วยเกมเนี่ย ทำให้กูต้องเสียตังค์เลยเห็นไหมโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแรงนะ ลิฟอินด้า ลิฟอินด้ามึงจะต้องตาย ไปเลยลิฟอินด้ามึงคิดว่ามึงเก่งมากหรือไง มาดิ ทำไมมันตายยากจังวะ สาวยังต้องขนมังกรเลยนะโว้ย ปึ๊บโยงอุ้ยเฮ้ยมันมีผลเอ้า what อ๋อเฮ้ยเข้าแอนิเมชันแล้วไอ้เก้า มาเร็ว <laughs> ตื่น มาดิเอาดิไปเลย let's go ต้อง ดาบโยรุ vs โยรุขาวดำของลิฟอินดาเกมเมอร์โรบอท ดูจาก trailer แล้วก็คงรู้ว่าใครแพ้ แต่ผมคงไม่ spoil แล้วกันไปดูเอง เนี่ยตอนเนี้ยกำลังดู โอ้โห เกมเมอร์โรบอทมึงแพ้ง่ายมาก โอ้โหตายเลย เอือ ตาย เอือ
อยู่สมอเล่
อ้าวโรงงานมาเกิดอะไรตอนนี้วะกูกำลัง มันเลยเนะ <laughs> กูกำลังมันเลย เรียบร้อย ชิง แตก แล้วก็วาร์ปหายไป <sighs> ไอ้ก้าวกดลีดใช่ไหม ก็กดไอ้ข้างบนไปเรื่อยๆโอเคไอ้ก้าว เรียบร้อยแล้วไปตีโรงงานต่อ ก่อนที่จะไปโลกสามขอตีโรงงานก่อนละกัน มาซุปไป let's go let's go ไปฟึบ เรียบร้อยได้อะไรบ้างเนี่ยไม่มี โอเคเดี๋ยวได้เวลาไปโลกสามกันละไอ้ก้าวไป วิธีการไปโลกสามต่อไปก็คือ ไปเกาะตรงสะพานกรีนโซนนะ เฮ้ย อ๋อไอ้ก้าวหลุดโอเคไปเดี๋ยวผมไปโลกสามกันดีกว่าท่านผู้ชม มา คุยกับไอ้นี่ หวัดดี มา ปากันนะ เวล 2,100 ก็ยังไม่ได้ไป third sea งั้นเหรอ ใช่ครับผมซื้อไอดีไก่ตันเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ไปอ่ะนะ เย้ third sea มาแล้วหวัดดีโอ้โหกูอยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่รู้อะไรที่ไหนอย่างไรแล้วทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
ไป
โอ้ยเดี๋ยวโลกสามแหลกจังวะ เฮ้ย ไอ้ก้าวลูกคาเฟ่อยู่ไหนอะ
เฟยอยู่เกาะเต่า
เออเกาะเต่าใช่ แล้วจะไปยังไงอะไอ้ก้าวมันอยู่
ซึ่งทะเล เรือนี้แม่งเร็วมาก
เฮ้ยก้าวมันอยู่ตรงไหนวะเกาะเต่ามึงเข้ามาก็ได้นะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้มา third sea นะครับติดตามกับเบคอนน้อยที่เวลตันต่อไปนะครับนะตรงนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย